Terra กับ Mu-x ครับ เอาตอนนี้เหรอ แต่ว่า Terra กำลังจะเปลี่ยน minor change นะ อันนี้พูดตามตรงนะครับภายในปีนี้แหละนะฮะ แต่ตอนนี้อาจจะต้องรอดูเรื่องของสถานการณ์โควิด ถ้าไม่มีโควิดเนี่ยผมเชื่อว่าเราอาจจะได้เห็นตัวรถกันแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็คงจะเหมือนกับที่เปิดตัวในตอนออกกลางนะครับ Terra กับ Mu-x ถ้าตอนนี้ผมก็ยัง มองว่า Mu-x ตอบโจทย์มากกว่าในแง่ของว่าพื้นที่ภายในห้องโดยสาร การนั่ง เบาะแถวที่ 3 ความกว้างขวางของห้องโดยสาร ออปชั่นผมว่าไม่ได้ยิ่งหย่อนนะครับ อย่าง Mu-x เองเนี่ยอย่าลืมว่ามีระบบ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานจนถึงจุดนิ่ง อันนี้คือตัวท็อปนะครับ สิ่งที่จะทำให้ Mu-x เป็นรองคือนอกเหนือจาก ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ คืออย่าง Terra เองเนี่ยโดดเด่นเรื่องเครื่องยนต์นะครับ 2.3 ลิตร twin turbo เนี่ยทุกเกรด อันนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกในระดับราคาใด คือถ้าต้องการขับ 4 แล้วในราคาที่ย่อมเยาผมมองว่า Terra ก็น่าสนใจด้วยแคมเปญโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ารถมันก็อาจจะเป็นแบบใกล้ที่จะ minor change นะฮะ ก็จะตอบโจทย์เรื่องนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า Mu-x เนี่ย ถ้าคุณไม่มองตัวท็อป 2 รุ่นบนที่เป็น 3.0 ลิตรเนี่ยกำลังเครื่องยนต์อาจจะน้อย นะฮะกำลังเครื่องยนต์น้อยกว่า Terra อยู่ละ การขับมันอาจจะไม่ได้สนุกเท่ากับ Terra ฉะนั้นถ้ามองท็อปกับท็อปเนี่ยผมมองว่า Mu-x ได้เปรียบ แต่ถ้ามองรุ่นรองๆลงมา ผมมองว่า Mu-x ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่นะครับ ถ้ามองเรื่องของการขับขี่คุณภาพการขับขี่ เพราะว่าถ้าเอาความประทับใจโดยรวมเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่า Terra เป็นรถที่ ขับแล้ว ช่วงล่างด้านหลัง ช่วงล่างด้านหน้าเนียนนะครับ ใช้คำว่าเนียนอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนกับ Pajero Sport นะครับหรือว่า Everest แต่ภาพรวมเนี่ยมันเป็นความ ไม่ย้วยนะครับ อาการย้วยมันน้อยกว่าคู่แข่งแล้วเราก็รู้สึกว่าตรงนี้เป็นจุดที่ performance ตัวรถทำได้ดี เครื่องยนต์แรงแล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือโจทย์ที่ Terra ณเวลานี้แต่รับได้ไหมกับออปชันบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้มี หรือ บางอย่างเขาโดดเด่นเขามีกล้องรอบคันเขามีกล้องที่สามารถมองด้านหลังได้นะครับ แล้วก็ เขากำลังข้อจำกัดในแง่ว่าเขากำลังจะเปลี่ยน โฉม เปลี่ยน minor change แค่นั้นเองรับได้ไหมแต่ว่า คือเปลี่ยน minor change เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแค่กระจังหน้าไฟหน้านะครับคือเปลี่ยนแดชบอร์ดด้วยนะเปลี่ยนแดชบอร์ดด้วย นะครับ